วันใหม่ล่วงไปแล้วเกือบสองชั่วโมงแต่วงเหล้าในบริเวณอู่ซ่อมรถเก่าซอมซ่อแห่งนั้นยังไม่เลิกราแม้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่จะยกธงขาวยอมแพ้ โบกมือลากระเซาะกระเซิงตุปัดตุเป๋ กลับไปหาที่ซุกหัวนอนกันเกือบหมดวงสุราฮาเฮก็ไม่ถึงกับไร้ร่างว่างวายขอเหล้าสองสามนาย ยังสุมหัวดื่มกินซ่องเสพเมรัยรสกันอย่างไม่กังวลกับเวลานาที อะไรไม่ว่าทั้งกลุ่มล้วนเป็นเด็กหนุ่มวัยไม่เกินยี่สิบเป็นอนาคตของบ้านเมืองอนาคตอันไร้คุณภาพสิ้นดี และน่าหดหู่บัดซบหัวโจก ซึ่งอาวุโสกว่าใคร ด้วยวัยเพิ่งจะยี่สิบขวบก็คือวัฒนาคลังนาค ส่วนที่เหลือ ก็แค่สิบเจ็ด สิบแปดการพูดคุยสวนเสเฮฮา ประสาคนแก่ดีกรี ดำเนินไปอีกชั่วครู่ใหญ่ๆ หัวโจกก็คว้าแก้วของตัวเองขึ้นกรอกน้ำเมาเข้าปากพรวดเดียวเกลี้ยงเหลือแต่ก้อนน้ำแข็งคลุกคลิก แล้ววางเกิกลงตรงหน้าพอเพื่อนร่วมชั้นขยับท่าจะหยิบแก้วไปรินรอบใหม่ มันก็ชิงยกมือห้ามไม่ต้องพอ หมอนั่นชะงักมือปรือตาเอียงคองอกแงกพลางขมวดคิ้วอะไรวะก็เหล้ายังเหลือตั้งเยอะ มึงกินไปเหอะ กูมีงานต้องทำ อ๋อเรื่องไอ้ต้าใช่ มึงก็รู้ว่ามันทำเพื่อนเราได้แสบแค่ไหน มึงคงหมายถึงไอ้ป๊อบกับไอ้ขจรศักดิ์วัฒนาผงกศีรษะโขกเขี้ยวเคี้ยวกามกรอดกล่าว ก่อนแค้มคำรามดุดันเออสิวะพวกมันถูกไอ้ระยำต้าใช้คัตเตอร์กรีดหน้าเวอร์วะตั้งแต่ปลายปีก่อนรอยแผลเป็นหน้าเกลียดหน้าชังยังอยู่จนถึงทุกวันนี้คู่สนทนา รินเหล้าลงแก้วตัวเองเทโซดาเจือผสมยกขึ้นซดเต็มอึกแล้วเอ่ยเสียงเครียด นอกจากนี้ไอ้เวรนั่นยังดันมาสีอีหนูคนเดียวกับมึงอีกต่างหากเรื่องผู้หญิงไม่เท่าไหร่หรอกกูแค้นที่เพื่อนโดนเล่นมากกว่า และต้องเอาคืนให้ได้ที่ใช้พวกไอ้โชคไอ้วุฒิไปดูลาดเรา ก็แสดงว่ามึงเตรียมแผนไว้แล้ว แน่นอน ของก็เตรียมไว้พร้อม ไหนล่ะแทนคำตอบนักเลงในคราบนักเรียนเลิกชายเสื้อข้างขวาขึ้นโชว์ด้ามลูกโม่ที่เหน็บเอว กระบอกดำมะเมื่อมเพื่อนร่วมวงเล่าทำตาโต แม่เจ้าโว้ยเล่นปืนเชียวหรือ เออไม่งั้นไม่สะใจ มึงจะเล่นมันถึงตายหรือเปล่านักเลงรุ่นกระทงสยะยิ้มเหี้ยมหน่วยตาว่าประกายวูบวับ ขณะแค่นเสียงตอบ คอยดูเอาเองเหอะขาดคำเสียงหนึ่งก็ดังแหวกความเงียบงันของยามวิกาลลอยมากระทบหู มันเป็นเสียงจักรยานยนต์ ที่ถูกเร่งตะบึงแผดแปรแปรน ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วอึดใจใหญ่ๆมอเตอร์ไซคันกระทัดรัด มีเด็กหนุ่มวัยรุ่นคล่อมอ่านซ้อนกันสามหน่อก็ส่องไฟพุ่งปราดมาเบรกพรืดข้างวงเหล้า และดับเครื่องเงียบกริบหัวโจกหันไปเลิกคิ้วได้เรื่องไหมว่าโชคคนนั่งเกาะแฮนผงกศีรษะ ได้สิไอ้ต้าอยู่ในบ้านคิดว่าคงหลับเพราะเห็นดับไฟกันเงียบเชียบ วายร้ายวัยรุ่น พรวดลุกขึ้นพยักหน้ากับเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งซึ่งนั่งเงียบอยู่ข้างวงเหล้า ไอ้ต้นไปกับกูเจ้าของชื่อที่ถูกเรียกทำหน้านิ่ว จะให้กูไปทำไม มึงรู้จักคุ้นเคยกับบ้านนั้นดีไปเรียกปลุกไอ้ต้าให้เปิดประตูหน่อยแต่ว่า ถ้าไม่ไปมึงเลิกคบกับกูไอ้หนูนั่นทำตาปรอยถอนหายใจโรยๆยันตัวลุกผละจากวงเหล้า สาวเท้าตามหัวโจกตรงไปหารถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง อย่างจนปัญญาจะบิดพลิ้ว ไม่ถึงครึ่งนาทีให้หลัง มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคัน ก็ประสานเสียงคำรามแข่งกันอึงคะนึง ห้องนั้น อยู่ในลำดับที่สอง นับจากหัวแถวของบ้านผนังปูนชั้นเดียวซึ่งซอยแบ่งเป็นห้องให้เช่า เรียงกันถี่ยิบภายในห้องซึ่งค่อนข้างแคบมืดมิดและเงียบเชียบมีเพียงเสียงกรนหนักบ้างเบาบ้าง ประสานกันเป็นจังหวะสม่ำเสมอแสดงว่าผู้พักอาศัยทุกคนกำลังหลับสนิทและก็คงนิทราสุขโขสโมสรกันไปทั้งคืนหากไม่มีเสียงเคาะดังขึ้นนอกประตูตามด้วยเสียงตะโกนเอ็ดอึงไอ้ต้าต้าโว้ยเปิดประตูที เสียงโหวกเวกโวยวายทำลายความสงบสุขของคนในห้อง รวมทั้งเพื่อนบ้านข้างเคียงย้ำข้อความทำนองเดิมอีกเพียงสองสามครั้งคู่ผัวเมียสูงวัยซึ่งนอนอยู่มุมห้องด้านในสุดก็รู้สึกตัวตื่นไอ้บ้าเอ้ยใครมันมาแหกปากเรียกลูกเราวะ นายเฉลียวผู้เป็นสามี เงืมงำถามด้วยความง่วงงุน แถมหงุดหงิด เสียงไอ้ต้นนะพี่ภรรยาอู้อี้ตอบไม่รู้มีเรื่องอะไร มันถึงได้มาเรียกปลุกกันกลางดึกกลางดื่น เดี๋ยวชาวบ้านตื่นกันหมดหรอกไปเปิดให้มันทีนางม่วยบุรีพักไม่เอ่ยปากโต้แย้ง ยันตัวลุกจากที่นอน เดินสลึมสลือ ควานไปเจอสวิตช์ไฟแล้วกดแชะหลอดไฟบนเพดานห้อง แตกประกายสว่างวาบทันทีที่แสงไฟสว่างพรึบขึ้นในห้องมองเห็นได้จากบานกระจกฝ้า เหนือกรอบหน้าต่าง วัฒนาคลังนาคซึ่งยืนเคียงข้างไอ้ต้นอยู่นอกประตู ก็เอียงหน้ามากระซิบ บอกเสียงแผ่วเครียด มึงหลบไป ไม่ต้องให้เตือนซ้ำเด็กหนุ่มคนทำหน้าที่ตะโกนเรียกหมุนตัวผละหนีอย่างไม่โอ้เอ ทรชนในคราบนักเรียนปาดมือขวาเข้าใต้ชายเสื้อ ตะปบด้ามรีวอลเวอร์ที่เหน็บเอวกระตุกขวับออกมากำกระชับมั่นตาดุกระด้าง จ้องมองประตูแทบไม่ยอมกระพริบ สี่ห้าวินาทีต่อมา ก็มีเสียงถอดกรดังแกลกก่อนที่บานไม้ทึบจะถูกผลักเหวี่ยงเปิดวืดแสงสว่างสาดวาบออกมาจากช่องประตูพร้อมๆกับเสียงร้องถามขุ่นเคือง อะไรของมึงวะไอ้ต้นเฮ้ย คำท้ายหญิงวัยกลางคนซึ่งยืนคาประตู หลุดอุทานตื่นเพริดพร้อมทั้งสะดุ้งโหยงขึ้นทั้งตัวเพราะแม้จะยังงัวเงียเมาขี้ตานางก็จำแนกแยกแยะได้ชัดเจนว่าร่างที่ปักหลักจังก้าอยู่กลางแสงไฟ กระจะกระจ่างหน้าประตูมันไม่ใช่เด็กหนุ่มเจ้าของชื่อต้นคนคุ้นเคย กลับเป็นเพื่อนของมัน ซึ่งนางเคยเห็นเดินด้วยกันบ่อยหนแต่อะไรก็ไม่ร้ายเท่ากับที่มือขวาของเจ้าหมอคนนี้ กำปืนลูกโม่กระบอกเบ้อเริ่ม ม่วยบุรีพัก ตะลึงขึงตรึงตัวแข็งที่อ่ออยู่ชั่วขณะก็ขยับจะเอื้อมมือ เหนี่ยวบานไม้ทึบปิดกลับกระนั้นก็ยังช้าไป นางขยับได้นิดเดียววายร้ายวัยรุ่น ก็สะอึกเข้าประชิดมือซ้ายตะปบแขนข้างที่กำลังจะเอื้อมปิดประตูกระชากเต็มแรง หลีกไป หญิงวัยกลางคนร้องลั่น และเสียหลักขมำตามแรงกระชากหัวซุกหัวซุนหลุดออกจากบ้านเซถลาไปทางหนึ่ง ประตูซึ่งปราศจากคนขวางก็เปิดโล่ง ขณะเดียวกันเสียงเอะอะมาเทิงฟังไม่ได้สับและเสียงเคลื่อนไหวพรวดพลาดสับสนก็ดังขึ้นภายในห้อง เนื่องจากคนที่นอนใกล้ๆประตูสะดุ้งตื่นเด้งตัวลุกขึ้นนั่งกระทันหัน ไม่ใช่ใครอื่นเฉลิมพลบุรีพักเด็กหนุ่มวัยสิบแปดนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเจ้าของฉายา ต้าตลาดไท เป้าแค้นของวัฒนาคลังนาคนั่นเองซึ่งไอ้รุ่นลูกชายเจ้าบ้าน ก็แค่ทันได้ลุกนั่ง ไม่ทันได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรด้วยซ้ำ เพราะเกือบจะพร้อมๆกันนั้น คู่อริ ก็ถลันเข้าไปยืนชิดธรณีประตู ซึ่งยกสูงจากระดับพื้นเพียงเล็กน้อย รีโวลเวอร์ที่กระชับด้ามอยู่ในอุ้งมือขวารองประกบด้วยฝ่ามือซ้ายปักศูนย์เล็งจี้เข้าหาเป้าในฉับพลัน แววอำมหิตโหดทมิฬ ในดวงตาเรืองวาบ นิ้วชี้ขวาที่เกาะก้านไกกระดิกขวับ เปรี้ยงแผดระเบิดของดินขับกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด กำปนาตขึ้นกึกก้อง ท่ามกลางความเงียบงันของยามวิกาล ลูกตะกั่วหน้าตัดเก้ามิลลิเมตรเจาะเข้าตรงต้นคอ หักกระดูกกระเดี่ยวส่วนนั้น แหลกยับในทันทีพเนียงเลือดแดงสะพรั่ง กระฉูดฉีดพล่าง ร่างของต้าตลาดไท ซึ่งยังอยู่ในท่านั่ง กระตุกทะลึ่งพรวดแล้วหงายตึง แค่นั้นก็เหลือจะตาย แต่วัยรุ่นอันตราย ก็ยังไม่สะใจแค้น ปืนในมือของมันถูกกดศูนย์ทะแยงลง ไม้กลางอกคู่อริ และเหนี่ยวไกโดยไม่คำนึงถึงผิดชอบชั่วดีอันใดทั้งสิ้น เปรี้ยง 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 เสียงปืนผ่าสนั่นหวั่นไหวขึ้นอีกสามนัดซ้อน ก่อนที่มือสังหารจะหมุนตัวผละจากประตูห้องเช่า โกยอ้าวไปหาพรรคพวกประดามี ซึ่งจอดรถซุ่มรออยู่ในเงามืด ไม่ถึงครึ่งนาทีให้หลัง เสียงมอเตอร์ไซค์ก็แผดแปรแปรนขึ้น และตะบึงห่างออกไปด้วยความเร็วเต็มเหยียด เพียงชั่วอึดใจก็หายเงียบไปกับความมืดของราตรีหฤโหด ส่วนเฉลิมพลบุรีพัก หรือต้าตลาดไท ซึ่งตกเป็นเหยื่อกระสุนพิฆาต ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรีบด่วน แต่ก็เท่านั้น จะช้าหรือเร็วเพียงไร ก็ไม่พ้นความตาย เหตุการณ์อุกฉกรรจ์รายนี้ แม้จะเป็นเรื่องร้ายแรงถึงฆ่ากันตาย ก็ไม่ใช่ปัญหายากเย็นสำหรับตำรวจ สถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองหลวง เจ้าของท้องที่ เพราะรูปคดีไม่มีอะไรซับซ้อนเงื่อนงำแม้แต่น้อยนิด ฆาตกรซึ่งไม่ได้วางแผนแยบยลตรงไหน ก็รู้ตัวอยู่ทนโท่ การลงมือประกอบอาชญากรรมก็ทำแบบโง่ๆ ตามสไตล์วัยรุ่นซ่า แต่ไร้สมอง ไม่ทันข้ามวัน ตำรวจก็ตะครุบตัวมือสังหารกับเพื่อนอีกคนหนึ่งได้โดยละม่อม พร้อมด้วยอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ ส่วนสมัครพรรคพวกที่ยังเหลือ ก็ย่อมไม่ยาก ที่ตำรวจจะตามไปเก็บสเปรย์เอาทีหลัง รับประกันว่าไม่มีใครรอดพ้นมือกฎหมายแน่นอน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ